โอ้วันนี้แดดดีมากครับ ฟ้าเปิดละ เข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการนะครับปีนี้ ฟ้าสีครามเลยครับ อ่า ก็ชุดปฏิวัติส่งไปนะครับ ก็ย้ายแม่ดูมาไว้มุมนี้แล้วนะครับ ออกมาโดนแดดมั่งครับลูก รู้สึกว่าจะ แข็งแรงขึ้นนะครับ แข็งแรงขึ้น อ่ะนี่แม่ตะขอเพชรนะครับ นี่ แข็งแรงมากครับลูกตัวโตมากนะแม่นี้นะ แม่ตัวเล็กนะครับแต่ลูกตัวโตครับแม่นี้ ลูกตัวโตแข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับแม่นี้ ตะขอเพชร แดง เอ็ม สิบหก ก็เนี่ย ผัดขนหมดเลยครับ เพชรดำกกอยู่นะครับเพชรดำ มือหนึ่งท่านสวนะฮะ รู้สึกว่าจะไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวดู นี่สองแล้วครับสองละ สองแล้วนะฮะ นี้ ไม่ศูนย์เก้า ตะขอเพชรนะครับ เหลืองหมัดสั่งครับข้องนี้ โลก็แข็งแรงดีครับนี่ นี่ก็ ยอดขุนศึกครับบึกเลยนะครับแม่นี่ บึกจริงๆนี่ เข้าผสมแล้วนะครับ เหลืองหมัดสั่งนะครับเหลืองหมัดสั่ง ปฏิวัติก็ทำสาวใหม่นะครับนี่ ดีคอกนี้ พัฒนาร่วมกับเพื่อนนะครับเนาะ <coughs> พอดีเขาอยากได้สายผมนะครับ แล้วก็ผมชอบพ่อไก่เขาด้วยนะ ตัว <coughs> เป็นไก่เยียครับไก่เยีย ชนะมาแล้วก็ตอนนี้หลุด หลุดถ่ายครับ เดี๋ยวไปกดแล้วก็แบ่งแบ่งลูกกัน พัฒนาร่วมนะครับชุดพัฒนาร่วม อัปเดต อยู่เล้านี้รู้สึกโดนแดดจะ วิ่งกัน <coughs> อยู่ที่นู่นอยู่เล้าข้างนู้นมันไม่โดนแดดรู้สึกมันจะหงอยๆครับ มาอยู่นี่รู้สึกแข็งแรงดี ก็ นี่ วันนั้นก็รอในคู่หนึ่งแล้วครับ ดุครับลูกแม่เนี้ย ผมเอายาม่วงทาหัวไว้นั่นนะครับ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยกับ <coughs> คู่กรณีอีกตัวไม่เจ็บครับไม่เจ็บ ตัวแค่นี้ล่อแล้วนะแม่นี้นะครับทุกชุดเลยครับ ชุดก่อนก็ล่อกันตุยไปตัวหนึ่งนะครับ หัวนี่เท่ากำปั้นเลยครับ ผมฝากติดตามแม่นี้ด้วยนะครับ ยอดขุนศึก พึ่งแม่พึ่งเจ็ดไฟนะครับแม่นี้ นี่ สวยจัดครับสวยจัดแม่นี้ เข้ากับพ่อใหญ่เลยนะครับเหลืองหมัดสั่ง สามโลครับตอนนี้ ดูเกล็ดแข้งนะครับ <coughs> เป็นเกล็ดเข้ขบฟันนะตัวนี้ โอเคครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย